ฝากกดติดตามไร่นางเลิ้ง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ไร่นางเลิ้งครับผมคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับก็ยังมาพบมาพ้อกันที่นนคนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาตินะครับ ก็ยังพาพี่น้องมาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้คือเก่าครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ครับพี่น้อง พอดีเป็นวันหยุดของที่นนนะครับก็ เลยออกมาปิกนิก นะครับ <laughs> ผ่อนคลายอยู่ป่าอยู่เขานะครับพี่น้องผ่อนคลายแอนอจากที่ลุยงานกันมา ยาวๆนะครับเดือนหนึ่งก็ได้พัก2 วันนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีพาพี่น้องมาอยู่ป่าอยู่เขาพี่น้อง มาทำอะไรมาดูกันครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับ มานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นั่งตกปลาอยู่ผู้เดียวนะครับลมเย็นๆนะครับบรรยากาศ ริมน้ำ นะครับ เอารถมาผู้เดียวพี่น้อง รถจอดอยู่ข้างบนพุ่นนะครับ <laughs> รถมาผู้เดียววันนี้ครับพี่น้อง ผ่อนคลายให้เนาะครับเนาะ นะครับลุยงาน อย่างเดียวก็บ่ได้พาพี่น้องมาผ่อนคลายนะครับมาตกปลาครับพี่น้องครับวันนี้ครับ จากบลูอีใดบ่ได้พี่น้องเลย เบ็ด นะครับ จากมีปลาบ่มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับบ่ได้บ่ได้ นะครับ นี่ หมดหนาวแล้วพี่น้อง นะครับบรรยากาศลมเย็นๆพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในเกาหลีใต้นะครับมาหาตกปลา อยู่คนเดียวเนาะพี่น้องเนาะได้บ่ได้กา เดี๋ยวที่นนกาอีบอกอีกทีนึงนะครับบ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามาพักผ่อนเนาะครับเนาะเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับสำหรับบรรยากาศในต่างแดนนะครับ ก็หลังจากที่ฤดูหนาวผ่านไปก็ใบไม้ก็เริ่มผลิแล้วพี่น้องนะครับเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ เกษตรกรรมก็เต็มตัวนะครับ ครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมไร่นางเลิ้งนะครับยังไงก็ขออาราธนาเทวดา16ชั้นฟ้าอาราธนาเทพารักษ์15ชั้นดินจงมาปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนา มุ่งมั่นประการใดก็ขอ จงสำเร็จนะครับ ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะครับเด้อสาธุครับ ยังไงก็ พี่นนท์ก็ขอตัวก่อนเนาะครับเนาะวันนี้เอาบรรยากาศในต่างแดนมาฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ครับสำหรับโอกาสหน้าก็คงได้เจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย